สวัสดีครับ
สวัสดีครับ กลับมาพบกับเราอาจารย์ตุ้ยวิทย์อาร์ต EP 64 เราก็จะย้ายประเทศไปอยู่ที่ญี่ปุ่นกันบ้าง <laughs> เปลี่ยนโซนทวีป
เรา ใช่เราเดินทางไปไหนเราก็เอาเรื่องราวมาเล่า
นะฮะ ใช่ใช่
สั้นๆเนาะ แล้วก็อย่างน้อยท่านเห็นโอเวอร์วิว
ครับ
ว่าเฮ้ยเมืองนี้ท่านกำลังคิดอยู่น่าไปไม่น่าไปก็ลองพิจารณา
อืม ครับ
หาข้อมูลจากเราแล้วก็ไปต่อยอดนะครับ
ใช่ครับครับผม
ก็ล่าสุดพี่เพิ่งไปญี่ปุ่นมานะครับ
อืมครับ
แล้วก็เหตุที่ไป เพราะว่าอยากจะไปชมงานโมเน่ซึ่งเดี๋ยวในคลิปต่อไปจะเล่าให้ฟัง
ครับ ครับ
แต่ว่าอันนี้เป็น museum หนึ่งที่น่าสนใจมากก็ถามว่าตอนไปยุโรปเนี่ยก็ได้ไปชม museum นี้ที่นี่แบบนี้นะฮะ
ครับ
เช่นโครเลอร์มิลเลอร์ที่อยู่ที่เนเธอร์แลนด์อันนี้แนะนำเลยนะนี่หนึ่งในสุดยอด แล้วก็ที่โปรตุเกสที่ลิสบอนเนี่ยก็มี
ครับ
นะครับประมาณ 3-4 ที่ในชีวิตที่ได้ดูแบบนี้
ครับ
ปรากฏว่าที่ญี่ปุ่นไม่แพ้เลยอาร์ต
อืม
ฮาโกเน่นะฮะไปดูได้เลยเป็น
ครับ
Open Air เขาใช้ว่า Open Air Museum สร้างปีพี่เกิดพอดีนะฮะอายุ
ครับ
55 พอดี
อืม
<laughs> นะครับและเป็นกลางแจ้ง
ครับ
นะฮะที่แรกเลยนะฮะอยู่ที่เมืองอาโกเนะ
ครับ
คือไม่ได้ไกลจากโตเกียวเท่าไหร่
ครับ
พื้นที่ถึง 70,000 ตารางวาใหญ่มากเลยนะครับและสถาปนิกคนสำคัญชื่อบูกิชินะครับ
ครับ ครับ ครับ
เป็นคนที่ออกแบบเขาตั้งใจให้ ประติมากรรมเนี่ยกลมกลืนกับธรรมชาติ
อืม
ที่เสียดายก็คือตอนเดินไปเนี่ยโอ้โหสวยมากกะคิดว่าขากลับจะถ่ายปรากฏเขาให้กลับอีกทางหนึ่ง
อืมอืม
เพราะนั้นรูปที่ผมให้ดูได้ดูครึ่งทางเดี๋ยวท่านต้องไปหาดูที่เหลือนะฮะหนาวเลยลมพัดหนาวเลยเพิ่งไปเมื่อเดือนมกรานี้เองนะครับ
อืม <laughs> ฮะ ฮะ ครับ
แล้วก็เรียกว่ามีผลงานเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็มีหอหนึ่งที่เขาห้ามถ่าย
อืม
ซึ่งเป็นหอของปิกัสโซนะครับ
อืมอืม
แต่ว่า outdoor มีงานของเฮนรี่มัวร์
อืม
คนนี้ดังมากเป็นประติมากรของอังกฤษที่มีอิทธิพลต่อคนเยอะแยะมีโรแดงและมีงานของคนญี่ปุ่นหลายคนเลยนะครับ
ครับ อืม อืม
เพราะฉะนั้นนี่ก็นะฮะก็ให้ดูรูปกันเลยนะครับเนี่ยเดินไปท่านก็จะเจอแบบนี้เลยแล้วมันก็จะมีเห็นขุนเขาคือ landscape สวยมากอาร์ตมองไปไกลๆอะไรเงี้ยนะแล้วก็อย่างที่บอกวันที่เราช่วงที่เราไปก็ขอบคุณพระเจ้าที่
อืม
มีแดดทุกวัน
อืม
การไปหน้าหนาวเดือนมกราเนี่ยมีแดดนี่ถือว่าสุดยอดแล้ว
หายาก
ถ้าไม่มีนี่โอ้โหหนาวหนาวเหน็บเลย
ใช่ครับ
แต่ว่าญี่ปุ่นน่าจะ อากาศคงที่กว่ายุโรปป่ะเนาะมันทั้งที่เป็นเกาะนะไม่น่าเชื่อเหมือนกันเนาะเพราะว่าประสบการณ์ตัวเองอยู่อังกฤษเนี่ยเกาะนี่โอ้โหแปรปรวนแต่ญี่ปุ่นเหมือนกับจะแสงเยอะกว่านะครับ
อืม ก็โชคดีด้วยแหละฮะอาจารย์เพราะจริงๆแล้วจังหวะเพราะบางครั้งญี่ปุ่นสภาพอากาศก็มีเหมือนกันนะฮะใช่
จังหวะ ขมุกขมัวเหมือนกัน ฮะใช่เนี่ยจะให้เห็นว่าเนี่ยเป็นรูปอะไรต่างๆคือดูก็เพลินนะฮะ
ฮะ
อย่างที่ว่าประติมากรรมพวกนี้ท่านก็ไม่ต้องไปแสวงหาความหมายแล้วหรอกบางทีเยอะมากนะหรอกบางทีแค่
อืม
การดีไซน์การออกแบบของเขาการล้อเลียนธรรมชาติ
อืม ครับ
อันนี้เอาข้างหน้าของปิกัสโซให้ดูเพราะเข้าไปเนี่ยเขาไม่ให้ถ่ายเลย
อืม
ซึ่งมีงานปิกัสโซเยอะมาก
อืมอืม
ไม่น่าเชื่อเลยญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประเทศหนึ่งที่ถือว่า มีงานยุโรปไปอยู่เยอะมาก
ครับ
นะครับเดี๋ยวในเวอร์ชันต่อไปก็จะเล่า
คือผมไม่แปลกใจตรงที่ว่าเวลาไป museum ที่ในยุโรปอ่ะ คนญี่ปุ่นเนี่ยจะเยอะมาก เป็นชาติเอเชียที่ผมรู้สึกว่าน่าจะเยอะสุดในการเข้าชม museum นะ
เยอะที่สุดเยอะที่สุด
แล้วพอ ได้ฟังเรื่องราวเป็น museum ที่อยู่ในญี่ปุ่นเนี่ยทำให้เข้าใจแล้วอ๋อเขาก็เหมือนแบบไปตามรอยสิ่งที่เขาเคยเห็นเคยเรียนรู้ที่อยู่ในญี่ปุ่น อืม
ใช่ใช่นะครับ
ครับ
เพราะนั้นก็นะอันนี้ไม่มั่นใจว่าเป็นเฮนรี่มัวร์หรือเปล่าแต่แนวโน้มเนี่ยก็ทิศทางแบบนี้แหละครับ
ครับ
เฮนรี่มัวร์นี่ก็จะเป็นลักษณะของกึ่งกึ่ง abstract ท่านพอดูรู้เขาเรียก
อืม
semi abstract
ครับ
เป็นรูปคนนอนคนกลางคนอะไรเงี้ยแต่พอดูรู้ว่าเป็นรูปอะไร
อืม อืม
ส่วนใหญ่จะเป็นรูปคนนอนนอนยืนนั่งอะไรเงี้ยแล้วแต่
ครับ
นะฮะนี่จะให้เห็นว่าบรรยากาศทีนี้อย่างที่บอกกันไปตอนนี้มกราใบไม้มันร่วงจริงๆแล้วจะสวยก็น่าจะเป็น
อืม
autumn นะครับ
ครับ
ส่วนนี้ดอกไม้ไม่น่าเยอะแต่จะเขียวซะส่วนใหญ่
อืม ฮะ
แล้วก็ autumn น่าจะสวยสุดแต่ช่วงที่เราไปก็สวยเหมือนกันแดดมันออกพอดีนะครับ เพราะนั้นมันก็จะอย่างที่บอกตาม concept เขาเลยเขาต้องการให้ประติมากรรมเนี่ยกลืนกับธรรมชาติเพราะนั้นการจัดวางแต่ละอย่างเนี่ยมีความตั้งใจมากเพราะนั้นเดินแล้วก็
อืม
enjoy นะครับหาเลือกวันที่อากาศดีๆสมมติท่านไปถึงแล้วท่านก็ดูพยากรณ์นิดนึง
ครับ อืม
เอ๊ะวันไหนดีถ้าไม่ได้ตามทัวร์เป๊ะนะ
ครับ
ทัวร์นี้ก็ต้องเดาลุ้นเอานิดนึง
ครับ
นะฮะแต่ว่างานพวกนี้อย่างที่บอก space เนี่ย art เป็นเรื่องสำคัญมาก
ครับ
ถ้า art มีครั้งหนึ่งที่พี่มีโอกาสไปเวนิส
อืม
และไป museum ของดาวินชี
ครับ
โอ้โหยังกับโรงเก็บของ
อืม
แน่นเอียดเพราะเวนิสที่มันน้อย
ครับ
นึกออกไหมฮะเพราะนั้นเหมือนกันไอ้
ฮะ
space กับ ประติมากรรม นะสถาปัตยกรรมเนี่ยสำคัญมากและที่นี่ให้10เต็มเลย
อืม อืม
ไม่แพ้ยุโรปเลยเผลอๆอาจจะสวยกว่าหลายที่เลย
ครับ คือคนญี่ปุ่นผมสังเกตว่าเขาเหมือนมีมุมมองในเรื่องของธรรมชาติที่อยู่รอบๆตัวของมนุษย์เรานะฮะเขาพยายามสร้างความกลมกลืนตรงเนี้ยได้ดีมากเลย
ใช่แล้วก็อาจจะเป็นไปได้เพราะปรัชญาของเซนหรือของอะไรที่นึกออกไหมกับธรรมชาติคือคราวนี้
อืม อืมอืมใช่ นึกออกครับ คนกับธรรมชาติอืม
ก็โชคดีมากก็ขอบคุณพระเจ้าที่คนที่ไปกับเรานี่เป็นศาสตราจารย์ญี่ปุ่นแล้วท่านบอกว่าปรัชญาของโดยเฉพาะเซนอะไรเงี้ยความสะอาดความเรียบร้อยเนี่ยคือสังเกตมาญี่ปุ่นจะกวาดบ้านอะไรเรียบไปหมดเลย
ครับ อืม อืมใช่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 
นะฮะซึ่งอยู่ในชีวิตของเขานะครับนะฮะเพราะฉะนั้น
อืมครับ
ก็ museum เขาก็เป็นอย่างนั้นเช่นเดียวกันสะอาดเรียบร้อยงดงาม
อืม น่าสนใจมากครับอืม
นะครับ Hakone
ครับ
Open Air Museum นะครับเมืองฮาโกเนะไม่ไกลจากโตเกียวเท่าไหร่เชิญครับผมก็ถือโอกาสนะฮะในซัมเมอร์นี้ไม่ได้เดินทางเลยมีอาร์ตนะเดินทางตลอด
ครับ
ผมจะร้อนอยู่บ้านนะครับแล้วก็มีคอร์สใครอยากจะเข้าใจเรื่องงานศิลปะเอาเรื่องราวของศิลปิน15คนก็คือเนื่องจากเราเลคเชอร์ไปเยอะมากเรื่องผลงานอะไรต่างๆทีนี้เอาเรื่องของชีวิตรวมๆเขาเนี่ยมาพูดว่าอะไรมันเป็นแรงหนุนใจเพราะคนนี้เป็น
อ่า ครับ
genius นึกออกไหมเพราะนั้น
ครับครับ
inspiring lesson from the great artist
อืม
ท่านอยู่ทั่วโลกฟังได้หมดทุกวันอังคารกับเสาร์นะครับใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ
อืม ดูย้อนหลังได้ด้วย
ด้านหลังด้วยมีคลิปให้ด้วยนะฮะเดี๋ยวจะเริ่มแล้วน่าจะเป็นอาทิตย์หน้าเนี่ยน่าจะมีแล้ว
อ่า ได้เลยครับ
นะครับขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ